สวัสดีค่ะ มาเจอกันแล้วนะคะกับช่องแก้วคนชอบหวยนะคะ วันนี้ก็จะมาให้แนวทาง3ฮานอยเหมือนเดิมนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะคะ เลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ขอให้ท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสตินะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ วันนี้ฮานอยของเรานะคะ วันนี้ฮานอยของเราเป็นยังไงบ้าง อ่ะ พิเศษก็มา รูดนะคะ มารูด31นะคะ มารูด3นะ ตัวฟันไม่มานะคะ ก็คือยังได้อยู่เนาะ ถ้าใครรูดก็คือเข้านะคะ แล้วก็ปกตินะคะ ฟัน2นะคะ ฟัน2มา28เลยนะคะ แล้วก็ VIP ถ้าจะพูดจริงๆก็คือหลุดนะคะ VIP จริงๆคือหลุด แต่ว่า เมื่อวานเนาะ ถ้าใครได้ดูคลิปนะคะ ก็คือเราวินให้ นะคะ ก็คือเนี่ยวินอ่ะเข้ามา2หน่วยเลย เข้า28นะคะ กับอะไรเอ่ย กับ21เห็นไหม นี่นะคะ ถ้าใครวินรวมก็คือได้นะคะ ถ้าใครวินรวมก็คือได้เลยนะคะ ที่วินให้นะคะ อ่ะ นักรบย่อมมีบาดแผลนะคะ เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะทุกคน บอก3หวย <laughs> ให้3หวยเข้าทั้ง3ก็ ถ้าเข้า3หวยเลยคือแบบสุดยอดเลยนะ แต่นี่ก็คือมา2หวยเนาะโอเคนะคะ ถ้าใครตามก็ได้ตังค์เนาะ เลขก็มีเข้ามีหลุดนะทุกคน มาพรุ่งนี้ มื้ออื่น วันที่เท่าไหร่นอ มื้ออื่นวันที่8พฤหัสที่8นะคะ พรุ่งนี้มีลาวด้วย8 เดือน 4 64นะคะ แอดแก้วคนเดิม มาเลย วันนี้นะคะ เอ้ย พรุ่งนี้สิ พรุ่งนี้อะไรเอ่ย พรุ่งนี้พิเศษ พรุ่งนี้พิเศษกับ VIP ใกล้กัน แต่จะวินให้ด้วยกันนะคะ ให้ทุกคนติดไว้หน่อยเนาะ พิเศษ พิเศษวิ่งรูด 06 ฟัน0นะคะ แล้วก็ VIP
เกินไปที่ว่าต้นการแล้วเรื่อง ในเดือนหน้า
พรุ่งนี้เด่นอะไรเอ่ย โอ้พรุ่งนี้เด่นเยอะไม่ต้องเด่นละพรุ่งนี้ไม่เด่นละพรุ่งนี้เด่น4เด่น6เด่น8นะทุกคน VIP วิ่งรูด VIP กับพิเศษนี่คือ ฟันศูนย์เหมือนกันนะคะ ฟันศูนย์คือกันเด้อพี่น้อง เว้าลาวแหน่เว้าไทยแหน่ปนกันเด้อ เจาะก็03 06 09นะคะ40 43 47 6 6ก็62 65 69เท่านี้เองนะคะ ก็คือปกติก็จะหัวหนึ่งก็จะจิ้มอยู่6ตัวใช่ไหมก็เพิ่มมาแค่อีกแค่3ตัวนะคะ ปกติจะแยกนะคะวันนี้นะคะปกติจะแยกนะ ปกติวิ่งรูด YouTube ของเราอ่ะแสดงความคิดเห็นไม่ได้เป็นเพราะอะไรไม่รู้ ตอนแรกได้อยู่นะ พักหลังไม่ได้เลยอ่ะ เขาปิดกั้นอะไรก็ไม่รู้หรือว่าเราทำไม่เป็น นี่คือเป็นแอดมินบ้านๆนะคะคือแบบว่าอัพวิดีโอจากโทรศัพท์มือถือเนาะเราแบบตัดแอปอะไรก็ไม่เป็น พูดจริงๆเลย ฟัน3เด้อพี่น้อง3ก็32 36 39 51 54 58แล้วก็จะมาวิน35นี่นะคะ กันไหม ทวนพื้นฐานเราต้องการแบบนี้นะทุกคน กัน46 48แล้วก็68นะ คือตัวเด่นของเขาเลยเด่นคือเด่น 4 6 8นะ นี่นะคะ ถ้าใครสังเกตดีๆแวบๆก็จะนึกออกอีก จะเน้นให้ นะคะฟันศูนย์นะทุกคน VIP พรุ่งนี้ต้องมาแล้วนะคะ VIP หวยทุกหวยอ่ะก็ต้องมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดานะคะจะแบบจะเข้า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 เนี่ยเป็นไปไม่ได้มันก็ต้องมีเข้ามีเข้าแล้วมีหลุดมีเข้าหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ ไม่สามารถนั่งทางไหนได้เด้อมีมาตามสูตรนะคะทุกคนนี่นะคะพรุ่งนี้นะ ฮานอย ลัดกรุงไปบินฮานอยนะคะ เด่นเดี๋ยว นี่คือบอกหมดนะเนี่ยบอกหมดเลย บอกหมดเลยนะคะ นี่ทุกคนนะคะถ้า แอดจับ ไม่ถูกใจเนี่ยก็ไปจับเองได้นะคะ เอาตัวลูกของเราเงี้ยตัวฟังของเราเงี้ยค่ะไปจับเองก็ได้ว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ตามชอบเลยเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีระวังปังนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ